สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดประจำเดือนสิงหาคมนี้ ขอแขวนผ้าแอสเตทโลมาอันละ สามสิบสาม บาท ราคาพิเศษซื้อ สอง แถม หนึ่ง ตลับเมตร สามจุดห้า เมตร จากราคาปกติ สี่สิบห้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง ยี่สิบแปด บาท ตะแกรงกันกลิ่นทองเหลืองชุบ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท พิเศษซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ถังบำบัดน้ำเสีย หกร้อย ลิตร ปกติ สองพันแปดร้อย บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองพันสองร้อยแปดสิบ บาท แท้งน้ำช้างแกรนิต หนึ่งพัน ลิตร จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ฝา ที พี ไอ หกคูณสาม เมตร แดงเมเปิล จากราคาปกติ หกสิบเก้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หกสิบสอง บาท ไม้ยางทำแบบ สิบ มิลลิเมตร จากราคาปกติ สองร้อยหกสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยสามสิบแปด บาท ไวเมต สามจุดสี่คูณยี่สิบห้า เมตร ปกติ เจ็ดร้อยสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หกร้อยยี่สิบแปด บาท เหล็ก ซี สาม นิ้วคูณ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร จากราคาปกติ สามร้อยสี่ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ซื้อชักโครกอัจฉริยะราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี อ่างอาบน้ำมูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ พิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมโปรโมชั่นรักแม่ห่วงใยแม่ คุ้มครองอุบัติเหตุให้แม่ สี่แสน บาท เพียงสะสมยอดซื้อ เก้าหมื่น บาทตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ก็จะสามารถแสดงความรักให้คุณแม่ได้ค่ะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขร่วมปาฐกถาพิเศษ สิ่งที่อยากทำแต่ไม่เห็น ในเวทีวิชาการสุขภาพดีวิถีบูรพา สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ร่วมกับศาลเจ้าเหม่งหยีเจตัว จัดงานทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าวภาคค่ำ My News ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวภาคค่ำ My News นะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ จังหวัดจันทบุรีจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ระดับจังหวัดค่ะ ที่ห้องประชุมสีสารกลางจังหวัดจันทบุรี นายก้านรงค์พงษ์เจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยดอกเตอร์ปิยรัตน์ ปริญญาพงษ์เจริญทรัพย์ เลขานุการคณะกรรมการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นำคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ร่วมประชุมแผนแม่บทโครงการ ระยะเวลา ห้า ปี ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างดำเนินการ โดยได้กำหนด แปด กิจกรรม ที่อยู่ภายใต้ สาม กรอบการดำเนินงาน สาม ฐานทรัพยากรได้แก่ ทรัพยากรกายภาพ ทรัพยากรชีวภาพ และทรัพยากรวัฒนภูมิปัญญา ซึ่งจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมสนองพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โดยจัดพื้นที่ดินสาธารณประโยชน์ ทุ่งสนสนามชัย สาธารณประโยชน์หมู่ที่สอง ตำบลสนามชัย อำเภอนายอาม เนื้อที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ไร่ สอง งาน สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวา เพื่อดำเนินโครงการในด้านการปกปักรักษาพื้นที่ และอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เป็นสวนพฤกษศาสตร์ รักษาพันธุ์ไม้ดั้งเดิม ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติใช้ที่ดิน เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผ่านมา โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มี สอง โครงการที่ได้รับความเห็นชอบสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งประกอบด้วย โครงการจัดทำแหล่งน้ำในพื้นที่โครงการ และโครงการพัฒนาพื้นที่โครงการอนุรักษ์ เพื่อใช้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ และอนุรักษ์พันธุกรรมพืชท้องถิ่นของจังหวัด เพิ่มแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นแหล่งอาหารเพื่อบริโภคและสร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่ค่ะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขร่วมปาฐกถาพิเศษ สิ่งที่อยากทำแต่ไม่เห็น ในเวทีวิชาการสุขภาพดีวิถีบูรพา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วยเหลือประชาชนค่ะ วันนี้ที่ห้องจุลมณีโรงแรมเคปิแกนจังหวัดจันทบุรี นายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้เกียรติปาฐกถาพิเศษ สิ่งที่อยากทำแต่ไม่เห็น ในเวทีวิชาการสุขภาพดีวิถีบูรพา ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ หก จัดขึ้นค่ะ เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้และประสบการณ์ทางวิชาการสาธารณสุข แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน สนับสนุนบุคลากรให้มีการพัฒนาวิชาชีพ งานวิชาการ ผลงานการวิจัยเอื้อต่อความก้าวหน้า เกิดประโยชน์ทางการแพทย์และสาธารณสุข โดยมีบุคลากรสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ หก ภาคตะวันออก ที่เข้าร่วมรับฟัง และแสดงผลงานกว่า แปดร้อย คนค่ะ พร้อมทั้งมอบรางวัลอำเภอดีเด่นด้านการป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อ แก่บุคลากรและหน่วยงานที่ได้รับรางวัลจำนวน สิบห้า ราย นอกจากนี้ภายในงานได้จัดนิทรรศการแสดงผลงาน เผยแพร่ความรู้ของหน่วยงาน องค์กรที่ได้รับรางวัลอาทิ การกำหนดพาหะไข้เลือดออก แบบผสมผสานของอำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา การควบคุมโรคมลพิษสิ่งแวดล้อมของอำเภอเมืองจังหวัดระยอง หน่วยบริการปฐมภูมิ คลินิกสุขภาพเกษตรกรของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ อำเภอดีเด่นด้านการป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อ คปส อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีค่ะ สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ร่วมกับศาลเจ้าเหม่งหงีเจตัว จัดงานทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แจกข้าวสารกว่า เจ็ดพัน ถุงค่ะ ให้กับผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ เยาวชนและประชาชนทั่วไป เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่โรงเรียนตังเอง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ได้รับเกียรติจากนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธี มอบข้าวสารให้กับผู้ยากไร้ในงานทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นที่สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี โดยมีนายกสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีพร้อมคณะกรรมการศาลเจ้าเหม่งหงีเจตัว และประชาชน ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ เยาวชน และประชาชนทั่วไปกว่าหลายพันคนร่วมในพิธีค่ะ สำหรับการจัดงานทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้
ร้อยห้าสิบแปด สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีได้ร่วมกับศาลเจ้าเมงหงีเจตัวนำข้าวสารที่ได้รับบริจาคจากผู้ที่มีจิตศรัทธาหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดจันทบุรีกว่า เจ็ดพัน ถุงมอบให้กับผู้ยากไร้ผู้สูงอายุเยาวชนและประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยในแต่ละปีก็จะมีประชาชนผู้สูงอายุผู้ยากไร้เยาวชนและประชาชนทั่วไปเดินทางมารับมอบข้าวสารกันเป็นจำนวนมากค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพบกับข่าวที่สองค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก ห้า ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
กลับมาพบกับข่าวช่วงที่สองค่ะ เทศบาลเมืองจันทบุรีจะประชุมหัวหน้าหน่วยงานเพื่อพัฒนาองค์กรค่ะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสุการดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี เป็นประธานในการประชุมหัวหน้าหน่วยงานเทศบาลครั้งที่ สามทับสองห้าห้าแปด พร้อมด้วยนายกิจพัชรพลเสมอเหมือน นายวิเชษฐ์เปลี่ยนโมรี นายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีและหัวหน้าส่วนการงานรวมประชุมณศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชั้นล่างค่ะ การประชุมมีวาระที่สำคัญคือ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ การรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา การติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติงานรอบเดือนที่ผ่านมา พร้อมเน้นย้ำในเรื่องการท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรี ทั้งนี้ขอให้ประชาชนรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพร้อมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยการมีน้ำใจไมตรีจิตค่ะ เทศบาลเมืองท่าช้างปรับภูมิทัศน์เกาะกลางถนนรักสัชมูลค่ะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายอุดมสุขศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง นายรันจวนจันทรังสี เลขานุการนายกเทศมนตรี นายวรรณชัยใจบุญ สมาชิกสภาเทศบาล นำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและกองช่าง ร่วมกันปรับภูมิทัศน์ พื้นที่เกาะกลางถนนในเขตเทศบาลเมืองท่าช้าง ให้มีความสวยงาม เพื่อเป็นการต้อนรับผู้ที่สัญจรไปมาทั้งชาวจันทบุรี และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะ ข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านประเทศพม่าและประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนน้อย เว้นแต่ภาคเหนือจะมีฝนตกมากกว่าภาคอื่นๆ หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่องมรสุมจะเลื่อนมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในระยะนี้ค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของข่าวภาคค่ำ My News ลงแล้วนะคะ พบกับดิฉันและทีมข่าว My News ได้ใหม่ ทางช่อง My Cable ที วี เก้าสิบ ช่อง ชัดทุกช่องไม่ต้องใช้กล่องค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เวลาพิสูจน์ความมันอบจจันทบุรี สปอร์ตแลนด์มาร์ค ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สิงหาคมนี้ กับการแข่งขันบาสสามคน three on three กีฬาของคนวัยมัน ยี่สิบเก้า สิงหาคม การแข่งขัน drag bike จรวดทางเลียบ แข่งขันสแลมดังหอมมันกันสุดฤทธิ์ฟรีคอนเสิร์ต Retrospect และ What the Park วงดนตรียอดวิวสูงของ YouTube ชมฟรี เชียร์ฟรี ที่ลานขนถ่ายอบจจันทบุรี สนใจเข้าแข่งขันชิงรางวัลรวมกว่า ห้าแสน บาท ดูรายละเอียดที่ Facebook สตรีทบาสอบจจันทบุรี หรือโทร ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด ห้า ห้า หก หนึ่ง เก้า
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดประจำเดือนสิงหาคมนี้ ขอแขวนผ้าแอสเตทโลมาอันละ สามสิบสาม บาท ราคาพิเศษซื้อ สอง แถม หนึ่ง ตลับเมตร สามจุดห้า เมตร จากราคาปกติ สี่สิบห้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง ยี่สิบแปด บาท ตะแกรงกันกลิ่นทองเหลืองชุบ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท พิเศษซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ถังบำบัดน้ำเสีย หกร้อย ลิตร ปกติ สองพันแปดร้อย บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองพันสองร้อยแปดสิบ บาท แท้งน้ำช้างแกรนิต หนึ่งพัน ลิตร จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ฝา ที พี ไอ หกคูณสาม เมตร แดงเมเปิล จากราคาปกติ หกสิบเก้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หกสิบสอง บาท ไม้ยางทำแบบ สิบ มิลลิเมตร จากราคาปกติ สองร้อยหกสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยสามสิบแปด บาท ไวเมต สามจุดสี่คูณยี่สิบห้า เมตร ปกติ เจ็ดร้อยสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หกร้อยยี่สิบแปด บาท เหล็ก ซี สาม นิ้วคูณ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร จากราคาปกติ สามร้อยสี่ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ซื้อชักโครกอัจฉริยะราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีอ่างอาบน้ำมูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ พิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมโปรโมชั่นรักแม่ห่วงใยแม่ คุ้มครองอุบัติเหตุให้แม่ สี่แสน บาท เพียงสะสมยอดซื้อ เก้าหมื่น บาทตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ก็จะสามารถแสดงความรักให้คุณแม่ได้ค่ะ